อืม
ลานางเอ้ย
โอ้เถียงกันเป็นเอาตัวละเนาะ
ว้ายยังบ่ทันได้กินบักฮุงซื่อเด้นี่
มัน แม่นบ่
คันกินบักฮุงนี่เสียงสิฮุงสิสว่างอยู่
อืมไปใจสั่นบ่
อืม
ทางบ่ต้อยมากินเนี่ยเนาะมึงก็ได้
ลานางเอ้ย ไผจีบน้องเมียอาย เอ้ย สู่มาสั่งอยากตายจากพานจากพ่อหรือจากแม่
น่ะ <laughs> โอ้เป็นเอาไว้มึง
โอ้
<laughs>
กูนี่ศูนย์คักแท้แท้ไผนั่นมาวุ่นวายโอ้ยเนาะ ก่อนลำก็ได้เนาะ
มันล่ำไปแต่ละมึง
<laughs>
เกี่ยวเกี่ยวงองอมาหาตัวน้องนั่นล่ะ
บ่
อืม
คือคนนี่มันชีวิตอีหลีมันเป็นสั้น
แม่นบ่
อืม
เห็นแนวบ่ได้แม่นบ่
เห็นแน่บ่ได้เด้วนๆเวียนๆ
เออเกี่ยวงองออยู่หั่นล่ะ
อืม เออ เอาพี่นาง
เออ
พี่อ้ายน้องเมีย
เออมักหลายคันน้องเมีย
เออ
โอ้ยเฮ็ดหยัง
แม่เฒ่าลูกเขย
พ่อกับลูกเขยเฮ็ดหยังเดะนี่
เอา โอ้ยนั่งโสกันเล่นซื่อๆนี่ละ
เออ
โอ้ยบ่มีเวียกมีงานติเดะนี่
มีอยู่ของบ่เฮ็ด <laughs>
โอ้
นั่ง
ถ้า ใส่เมีย
ว่า
บ่
โอ้
สบายโลดเนาะลูกผู้ชาย
โอ้เก่งเนาะเจ้าเนาะ
ห่วย
บ่คืออั่นพ่อใหญ่
เว้าต่อหน้าพ่อเฒ่าผู้นี้บ่มันธรรมดาเด้
เจ้าอะ
เออพ่อเฒ่าดอกว่าสอนแม่นบ่พ่อ
แม่นแม่น
เอ้ย
สอนบ่ให้ย้านเมีย
มึงจะปากมา จะปากจะปากมึงเฉยมึงว่าไปโลด
เป็นลูกผู้ชายเราก็สิไปย้านหยังเมียมันต้องเฮ็ดจั่งซั้น
อืม ย่านหยังเมียเบ้าความเดียวเท่านั้นนอกจากมันมันบ่เบ้าเหมิด
<laughs>
มึงหูจักบ่
โอ้ยอย่าสมาเว้าต่ออายคน
เออ
พี่
เออ
เบิ่งลูกเขยพี่ตัวอย่าง
อืม
โอ้กูได้ใจกูอยู่มึงก็ได้บ่คิด
คักขนาด
คัน
เออ
เนาะเจ้า
บ่ว่า
เออ
ลูกสาวพ่อนี่ติ
เออ
ดูข้างนี่จักสิห้อยอยู่ไสแน่แล้ว
นั่นดิ
ท่าแรกให้ขี้เกียม
คักปานนั้นติเดี๋ยวนี้
ไว้ น่าบ่คือแม่เนาะ
เอาซาเขาลือเด้ว่าไอ้ยันย้านเมียย้านเมียมันบ่แม่นตั่วนี่แหม
ว้าย
อืม
เว้าหยังซุมบ่ตาสีแตกซุมเว้าพื้นแต่คน
แสดงว่ามันข่าวลือ
เขาลือตัวซุมเขาหั่นละ
อืมโอ๊ยเนาะ
ซุมยัน
ตัวมันเว้าอีบักมันเว้าหั่นล่ะ
แมน
ว่ามื้อหนึ่งเมีย
ไก่ตัวใดไข่ตัวนั้นก็กระตากพร้อมล่ะ
นั่นละ นี่
เชื่อรอด
มีหลักฐานบ่
เออ
มื้อหนึ่งเขากายมาเขามาเห็นเมียกำลังถือค้อน ไอ้ยันน่ะล้างจานอยู่ว่า
อืม
ข่มเหงเมียเออข่มเหงผัวว่าซั่น
มันบ่แม่นจั่งซั้นเด้
เขาลือตั่ว
คือการล้างจานนี่เนาะข้อยก็ล้างอีหลีนั่นล่ะ
อืม
อืม
คือพ่อเฒ่าแม่เฒ่าพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นสอนใส่กัน
เออ
อืม
หนักซอยกันหยาบหาบ
หนักช่วยกันหาบ
หยาบเออหาบ
หยาบช่วยกันแหบ
หยาบซอยกันดึง
เอออืม
เออ
จั่งสิ
โอ้ยเนาะ
อืม
กะเป็นเวรกันตัว
เออ
อันอันนี้มันเกี่ยวก่อนตัว
อืม
ลบไปลบมาอยู่หั่นล่ะ
โอ้
วันอาทิตย์นี่ข่อยเฮ็ด
เออ
วันจันทร์เขาเฮ็ด
เมียเฮ็ด
แม่น
เออโอ้
เป็นเวรกันตัว
ต้องช่วยกันหาบช่วยกันเนี่ย
ซอยกันหมุนเวียน
เออเออดีดี
สิมาบ่เฮ็ดนี่ดูกสวงเฮียนล่ะ
โอ้กูย้านตินี่
<laughs>
ข่อยสิเว้าให้ฟังเด้อ
บ่ว่าแล้ว
เออ
เมียเก่าข่อยหลายๆคนนี่เนาะ
เออ
เอามันเป็นจังไดบักทิด
จัก
ไปเบิ่งอยู่ร้อยเอ็ดโลด
อ่า
ร้อยเอ็ดก็ผู้หนึ่งติ
ตารางเหล้าไปเบิ่ง
เป็นหยังล่ะไหปลาแดกหลาย
บ่
อิหยังอะ
ดูกสวงเมียนี่แหล้ว
ห้อยกักซากอยู่หั่น
กากมากากไป
<laughs>
ตับ
โอ้
อืม
หักดูกสวงพวดเสียบไว้ใต้ตารางเหล้าไว้เป็นอนุสรณ์
ข้อยว่าแม่นโครงกระดูกหมาบ่แม่นติ
หมดแล้วจะดูคาง
โครงกระดูกเมียเจ้าตินั่น
อืม
อุ้ย
อืม
แล้วหัวกะโหลกหมาคือเสียบอยู่นำกันซั้นเดะ
หัวกะโหลกหมาอันนั้นซุ่มมาบ่ดอกนั่น
อ๋อ
ย่านเด็กน้อยไปเล่น
แล้วเอามาเสียบไว้หั้น
แขวกากซากเจ้าเห็นบ่สั้นเรา
โอ้หมาหั่น
บ่แม่น
อิหยัง
แขว
คือแข้วคนนี่แหมแข้วเมียเจ้าติน่ะ
แขวเมีย นั่นก็แขวเมียเด่นไว้แต่เฮ็ดบักวินหมา
โอ้บ่ธรรมดาตั่วเนี่ย
กากมากากไปมือหนึ่งเนาะโอ้ยหมูมานั่งจังซี่ละ
คือข้อยเนี่ย
เออห้องกากกากมา
เออ
หืม
เฮ็ดจั่งใด
เขาจ้อยว่าซั่น
เออ
กากกากมา
โอ้
สิตายบ่
เจ้าว่า
เออ
เฮ้ยจั่งซี้แหมอ้ายคักๆเออ
มึงยังอีก มึงสร้างอยากฟังธรณีกันแสงแต่เช้าแท้ซั่นเนาะ
ทั้งกัดทั้งแข้วเว้า
ว้าย
โอ้ยจั่งซี้แหม
วางซั่นล่ะ
เออ
ว่าสิใส่ข่อยไปตักน้ำมือใดบุ
ปัดติโถ่ซังมากล้ายามกันแท้
ตามึงมีบ่คุอยู่หันแม่ค้านอยู่หันคอยคานไปคานไปดึงเอาแม่ค้าน
เออ เออ เจ้า โอ้
ดึงเอาคุบ่ให้มันมีหอดเสียงดังข่อยหนวกหู
เมียนั่น
ข่อยบ่มักเสียงปองแรง
เมียนั่นคลานไปเอา
อื
โอ
อ้
เจ้าคือโหดกับเมียแท้
ห่วย
จั่งซี้แหม
เจ้าไปเว้าให้เขาฟังแหน่ซุ่มเว้าพื้นข่อยนั่นน่ะ
โอ้ยข้อยสิประกาศมื้อแลงนี่แหล้วประกาศเอาหัวใจข่าวพู้นแหล้วเมียเจ้าไปไสล่ะ
จะไปไสบุ
แม่นบ่
นอนตายในเฮียนบุละ
โอ้ยังบ่ตื่นปานนี้หว่า
มื้อนี้เว้นมานอนตัว
โอ้มีเวรนอนอีกตินี่
อือ
โอ้โหคือวางระบบดีแท้
มื้อวานนี่ข่อยนอน
เออ
อืม
มื้อนี้เมียนอน
แม่น
เออ แต่ว่าไผเฮ็ดงานน่ะมื้อแลงนี่ไผสิล้างถ้วยล้างจาน
กะมันเว้นข่อยเด้
เจ้าต้องเฮ็ดแม่นบ่
อืม
โอ้ป๊าดมาเก่งกะด้อกะเดี้ยแท้
ห่วยลองเบิ่งซะเนี่ย
โอ้กูอยากไล่เด้ซุ่มนี่มันคุยหยังกันนอกกูสิหนีดอก
เอ้าก็ลุก
กูบ่อยู่นำสูดอกจังว่ามันสิถูกสันแทงกู
เออ เอ้า
อยากไล่
พู้นเด้องัวแม่อยู่ปลายนาพู้นเด้อ
เออสิไปหางัวเคลียร์ง่ายงัวกูพุ่นละ
แม่นบ่
บ่ละฮึฝ่ามือกูสิใส่แต่หูมันบ่มึงหากินหัวผัว
ฮ้วย มันด่าผู้ใหญ่บ้านจั่งใดบุเว้ย
เว้าเรื่องเมียเก่าซื่อๆดอก
เออ เมียใหม่นี่เป็นจั่งใดอ้าย
โอ้ยตาบางตาเขียวก็สว่างสองมือนี่
เมียเจ้าอั่น
อือ
เฮ็ดหยังเขาบัดนี้
เฮ้ยแนวข่อยนักมวยเก่าเนาะ
เออ ตั้งการ์ดเลย
ตั้งกาดขึ้นเลยเย็บไส้เข้าไป
สับศอกเลย
สับศอกตับ
เข้าขุมตาเพี้ย
เปี้ยเขานี่
อู้ย
ว่าสิยิงเล่นๆซื่อๆได้นี่
เออ
โอ้ยนั่งกินข้าวบาดโจโก้วะ
โอ้ น้องเมียเจ้าก็คักเนาะ
มวย
<laughs>
บ่ได้ว่าตัว
โอ้ สมมุติว่ามีลูกหน้ามันสิคือไผวะ
โอ้ก็คือพ่อคนละ
แม่นบ่ บ่คือมาทางนี้ติบ่
ผู้ใด
<laughs>
รู้ก็ผู้นั้นละ
โอ้ แฮ่งเบิ่งแฮ่งงามเนาะซุมื้อเนาะ
อืม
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 อวบขึ้นซุมื้อ โอ้ย
อย่าเว้านะ
แต่ว่า อันนี้ก็ฟังความพี่อ้ายดีตั่วล่ะเนาะ ควบคุมได้ดีเนาะเจ้าเนาะ
ห้วยสิเอาภาพสามพุ่นก็ได้เด้เดี๋ยวนี้
โอ้ แม่นอีหลีติ
ห้วย
บ่คืออยู่บ้านเนาะ
ใหญ่ๆจังซี่สูงๆนี่คือน้องเมียนี่เจาะยางสองบาทเท่านั้นแหล้ว
โอ้
หมูจุบพูบ
แม่นบ่
ว้ายมันบ่กล้าขึ้นเสียงกับพี่อ้ายซื่อเด้
แม่นบ่ เมียเจ้าไปไสล่ะมื้อนี้ โอ้
นอนตายอยู่ในหันน่ะ
โว้ย
หอยเสียงหมาจะได้ก็ฮะมาเฮาตายอยู่นี่ก็ฮะไปล้างถ้วยค่ะแม่
เอ้า เอ้า
เกาะแม่มึงท่านี่เกือบเกาะตากูนะไปฮะไกลๆเลยนะไปล้างถ้วยค่ะแม่
เอ้า
โอ้ยเจ้าจะมาเว้าเด้อนี่
เออ
ต่อหน้าผู้ใหญ่บ้านเด้นี่
หอมอยู่เนี่ย ตอนหนาพยาบาลแล้วเป็นยังเป็นยัง
สิมาเว้าตาบ่เบิ่งนั่นน่ะ
เออ
เอาตาเบิ้งอยู่นี่ไหนจะบอกให้ไปล้างถ้วยเด้
ล้างยัดใส่ตู้ไปแล้ว
แส
โอ้ ต้องเป็นจั่งซี้บ่
อือ
เว้าจั่งซี้ซุมื้อบ่
มึงสิล้างบ่
มันจังซี่คันเห็นคนมามันสิ
มัน เจ้าคือว่าหมอบไป
กำแหง
โอ้
โอ้
คันเห็นคนเป็นจั่งซี้
เออคันเห็นคน
โอ้
คันอยู่ผู้เดียวนี่มูบ
เป็นคือเจ้าว่าหั้นติ
อือมันบ่ทันถึก
ล้างถ้วยล้างถ้วยไปไวไวสิไปตลาด
ล้างแล้ว
ไปตลาด
เอาใส่ตู้ไว้แล้ว
บ่เห็น
โอ้ตาบ่มีบ่
จิ้มจิ้มตาเด้นี่อย่ามาขึ้นเสียงเด้อ
โอ้เฮ็ดคือเนาะ
ยายเด้อตอนหน้าพยาบาลนี่มา ใส่อารมณ์ใส่ขึ้นเสียงเด้อยายเด้อ
เอ้ยหยอกกันดีเว้ย
เอ้
นี่ล่ะ
<laughs>
ค้อนเด้บ่ได้
เพิ่น
ฝาไม้ไผ่เด้
แม่หญิงนี่
เออ
เขาก็อยากแสดงศักยภาพเขา
ว่าเขาเก่งกว่าเรา
พอพอเตี่ย
ว่าเขาเก่งกว่าเราว่าเขาข่มผัวได้
อยากเอากระดูกห้อยเถียงนาอีกบ่
ฮะ
กูบ่อยากย้อนประวัติกูซื่อ
อิหยังก็
ฮะ
ว่าหยังเมื่อกี้ว่าหยัง
บ่
ว่าหยัง
เพิ่นสิชวนไปตึกแหตึกปลาว่าปลาหลาย
ว่า
เอ้าข้อยบ่ได้ว่าจั่งซี้เดะ
เอ้าเจ้าบ่ทันว่าติ
พอแล้ว
แน่ข่อยคือเว้าซั่นนะ
ข้อยคือว่าอั่น อยากเอากระดูก ห้อยไว้ข้างเลาอีกบ่ซั้น
กระดูกหยัง
กระดูกเมียน่ะเลาว่าน่ะ
ปาโถ
เมีย
ซุม
มา
เว้ามาเลา
กระดูกงัวกระดูกควายตั้งแต่สมัยอั่น
กระดูกเมีย
บุญกฐินนะ ดูกนี่เขาก็สิปันกันเหมือนได้ดูก
มันเฮ็ดหยัง
บ่ว่าบ่ว่าดูกงัวเดะล่ะดูกเมียเดะเจ้าว่า
<coughs> ปันพูดบ่เจ้าฟังบ่คักซื่อ
โอ้ติ
ปันพูด
ว่าไม่เอาดีๆเด้
ดูกกับปันกัน
เออ
กระดูกมันหอยอีหลีเด้จังนะ
ตากแดดแล้วแห้งแล้วก็เหน็บไว้ตะลังเล่าซั่นได้ข่อยว่านั่นน่ะ
เด้
ซุซุมแข้วห้อยลักซากอยู่หั้นนี่แขวเมียบ่เจ้าว่า
ก็
แขวอีหยัง
เอ้าเลาว่าแข้วเมียเก่า เว้ามายามใดเลาใส่นี่ โลนเบิดห้อยไว้ข้างเลาพู้น
โอ้ ยโถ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 จะมามึงขี้โม้เนาะจะได้หัวมึงน่ะจะหอยไว้เสาน่ะมันเป็นแขวได้ป่ะเนี่ย
<laughs> เลาเว้าเล่นเดะเว้าเล่น <laughs> หยอกบ่
หยอก
เออ
เท้า
นั่น
ขี้ลาก อันเอายาสูบที่เจ้าพันไว้ข่อยใส่จานมื้อคืนนะ
อืม
เอา มาให้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นสูบแหน่
โอเคกูเนี่ย
ว้าย
มีพันให้พอเจ้ เออ
คือว่าใช้ง่าย
กล้ามาใส่เนาะ
เพิ่นหยอก
ใช้โอ้
<laughs> เพิ่นตั้งเป็นที่ดอก
อย่ามาใส่เด้อ
แม่นบ่แต่ก็ไปคือเก่าล่ะติ
นี่นิสัยเรา ไปคือเก่า
เออ เออเหล้า
จักหน่อยก็ค้านตลอด
เตะยัง
เหล้าเด้คือว่า
เราโอ้ ไปซื้อเหล้าในเฒ่าร้านยายสาเด้อ
โอ้ย
เอาเส้นมาก่อนเดี๋ยวข่อยไปจ่ายดอก
อืม
แต่ละมึงก็สิแตกแต่เราเนาะ
เพิ่นมาเล่นน้ำนี่
พยาบาลกับพยาบาลซั่วๆพาแต่ลูกบ้างสแตกแต่เราเว้ย โอ้ยมาหากันยังไงก็สิจะแดกแต่เราอันเตะ
มันแม่นบ่นี่
บ่คิดจะเกี่ยวเขาบ้างวะ
มันเรื่องจริงเลยเดะนี่
บ่
ห่วย
มันลามมาถึงผู้ใหญ่เลยเดะนี่
หยอก
ฮะ
หยอก
เจ้าลองจักบาทดู
หยอก
ตับให้ข้อยเบิ่งจักบาทดู เอาเลยเอาเฮ็ดที่เจ้าเว้านะ
อืม อดได้บ่น้อเหยียบปากจักบาทซะบ่
อื้อจั่งซี้แหม
อดได้มั้ย
ไปแม่ไปพับผ้าน่ะมันนั่งตายอยู่นี่ เมื่อแม่พยาบาลก็ได้
ครับ
ห่วย พับแล้วลูกให้แม่
เอา สิแป๊บพับดอก
พับแล้วลูกเดี๋ยวนี้
ข่อยฮู้อยู่ว่าเว้นข่อยน่ะ
ลูก
โอ้ย
ห่วย
สั่งคนขี้คุยเด้
บ่
นั่งถามแม่ป้าเจ้า
เป็นเว้น
เซานี่นี่ก็ได้
มาบ่ ห่วย
<laughs>
โอ้ย
นี่จังได้พาเดินลูกบ้านแดกแต่เราไป
คุยคักคุยแน่ มันแม่นความเขาเว้าอีหลี
เอ้ยขายหน้ากู
ลูกให้แม่
ครับ
ลูกเร็ว
ครับ ครับครับ
พับผ้าจะไปตลาดไปไป
ครับ
ห่วยกูเสียเวลาได้เนี่ย
พับแล้วครับรีดแล้วครับเอาไว้ละหันละครับ
ลุก
ครับ
ไปพับกางเกงในข่อยนำแหน่เด้อพี่อ้าย
เอออีหล่าบ่ต้องบอกดอกเดี๋ยวพี่อ้ายจัดการให้
โอ้บักจังไรมึงจะมันไว้เนาะกางเกงในมึงเมียนน้องกูเนี่ย มาวะเนี่ย โลกมามา ยื่นหาไม่ป้าเจ้าอ่ะ เดี๋ยวหาเดือนไหมเนี่ยพัก
โหด ให้ โหดให้ เวรกรรม
เร็วเร็ว เจ้าสะ
หยัง
นั่งลงดู
ฮะ
นั่งลง
เสียเฮ็ดหยัง
เอา ข่อยบ่ให้เฮ็ดหยังหรอกให้เฮ็ด
สิเอาผ้าไปพับทางนอก
บ่ข่อยตัวเจ้าเข้ามาซื่อๆเฮ็ดอันนี้ให้แด่
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดอันนี้ให้ได้จักหน่อย
หยัง
โอ้นั่งท่าน่ะมันบ่ได้เอาท่าดีๆ เฮ้ย ไป ขยับไปพุ่นหน่อยนึงเด้อไป
เมาอยู่แล้วนี่สิให้เฮ็ดหยังเกาะ
โอ้ยเฮ็ดอันนี้ให้แด่ เออนอนลง
ฉีดยาวัคซีนให้
โอ้ยบ่ได้ฉีด
มา
เออ ฉีดให้จัก สามเข็มเด้อ
เอาคักๆบ่
เออเอามัน
มัก
ขาจังก็หมองรถเบาหวานขึ้นก็หมองรถ
ซาดิสบ่
ไม่หมดฉะนั้นคน บ่ซาดิสบ่ได้เด้
เดี๋ยว สิเฮ็ดให้ซั่นน่ะ
เฮ็ดจังได
เอามา นอนลงเมีบลง
แม่นบ่ อันซั่นได้บ่
มัดขามัดแขนบ่ เอาแบบจังๆเลยเนาะ
ก็ เอาแบบจังซั่นก็ดีคือกันเด้มันโดนๆได้เทื่อนึงดีอยู่เด้ เอ้ย มา
อ่า
มันนี่คือเข้าท่าใช่บ่
เอามาเอามือขึ้นมา
เอาจังซี่ได้บ่
โอ้ยเสียวแบบญี่ปุ่นบ่
เอ้า อ๋อมีของญี่ปุ่นอยู่ติ
น้อยนี่ล่ะ
บ่มัดพร้อม
บ่เคยเห็นให้ไผมาก่อน
อือคือบ่ได้ มัดพร้อมจะบ่ทุนดองครอบหัวกูบ่นำบ่จักนี่ โอ้ย เอาเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดโลด เจ้าสิพาข้อยขึ้นสวรรค์ไปไสก็ไปหมดแต่ว่าลงนรกสิมึงไปเอง
ใจเย็นๆเด้อที่รักเดี๋ยวสิจัดให้เต็มๆสิพาไปไสก็แล้วแต่เก้า
แม่นไปหมดแต่ว่าลงนรกก็บ่ไปนำ
แล้วแต่ข่อยสิไป
อืม
เออ
ยอมอะ
ขาก็มัด มันจังคัก
โอ้มันหักขาติ
ว้ายมันจังได้อารมณ์
โอ้ยกูก็นั่งตาลงเห็นเนาะไว้เถอะ
อืม อย่าปาก
เออดีเว้ยจ้ะนี่ความคิดดีใช่ปะ
เดี๋ยวเด้อ
ฉลาดเนาะ
ถ้าข้าวเดียวเด้อ
อืมอย่าโดนเด้อ
เอ้ยมาเดินนัก
ไปเที่ยวเจ๊
หาอุปกรณ์เสริม ปะอีหล่า
ไปใส่พี่ใหญ่
รีชอร์ต
เอา เอ้ยมันคือเงียบแท้บัดนี้นี่ มันบ่นำบ่
เรียบร้อยแล้ว
จังได
มันว่าแล้วแต่สิไปไส
อืม
แล้วแต่เจ้าสิพาไปแล้วแต่เจ้าอยากไปไสไปเลย
แล้วพี่อ้ายสิพาข้อยไปไสนี่
รีสอร์ท
รีสอร์ทพยาบาลนั่นบ่
อือบ่าย
โอ้
ไปหม่องไม่แน่
เอาเว้ากัน
เฮ้ยเร็วๆซ้ำมีโอกาส